กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ ผม ท่าน สารวันวันนี้ผมจะมารีวิวของที่ได้มาวันนี้นะครับ คือว่าตอนนี้ของมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราจะมารีวิว ค่าเสื้อ ที่สั่งไปนะครับ ก็เป็น เก้าสิบบาทนะครับ คือว่าตอนนี้ เสื้อก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ โรงงานมาม่าหนึ่งนะครับ ราคาเพียง เก้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม โลกต่ำๆแบบ มีทุกคนเราสิมาแกะกันเลยเนาะทุกคนมาลุ้นกันเลยเนาะ อีกเลยทุกคน โอ้เหมือนเหมือนเหมือน เนาะ นี่ ได้มาแล้วทุกคน นี่ เสื้อที่ได้มาเนาะทุกคนเนาะ สั่ง บเดินเนาะ เขาสั่งมือวัน วันอาทิตย์นั่นทุกคนเนาะได้มือนี้วันอาทิตย์ ก็เป็นที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเอาละ นี่ทุกคน โคตรแซ่บเลย โอ้โคตรเท่เลยทุกคน อ้าตัว นี่ อู้ นี่ทุกคน โคตรเท่เลยนี่ ตอนทุกคน เราจะมานุ่งเนาะ ว่ามันสิพอดีหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ ผ้าก็นุ่มๆเนาะพอดีผ้ายืดเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน นี่ พอดีงามเนาะทุกคนเนาะนี่โอ้ โคตรเท่ เสื้อใหม่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า เขาสั่งอะ ด้วนเติมเนาะเพื่อจะมา นี่ก็เป็นผ้ายืดสวยเนาะทุกคนเนาะ นี่ คลิปที่แล้วทุกคนอาจจะได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า มีคลิปหนึ่งเนาะที่เราลงวันนี้มีชื่อเนาะทุกคนเนาะ คลิปหนึ่ง ว่านี่ประมาณว่านี้แหละทุกคน เรารีวิวช่วงประมาณตอนนี้แหละ ตอนบ่ายๆเนาะทุกคนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย นี่ ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องก็มาฮอดอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ ป้าโต เสือไหมเสือไหม นี่ ป้าโตโคตรเท่เลยทุกคนเลย นี่ โคตรเท่เสื้อใหม่ นี่ ทางล่างเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะทางล่าง นี่ ทุกคนอาจ สิบ่ฮู้เนาะว่าไซส์ใดนี่เนาะนี่เป็นไซส์ M เนาะทุกคนเนาะนี่ M เสื้อใหม่เนาะทุกคน นี่ อ้าโต โคตรเท่เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะสิ แต่ละมือรีวิวแต่เครื่องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็รีวิวไปแล้ว โต๊ะหนึงเนาะทุกคนเนาะเป็นเสื้อกีฬาเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นเสื้อธรรมดาของเฮาเนาะ โอ้ เช็คสภาพบ่เลย โอ้ตัวนี้ โอ้ งามอยู่เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้คือจบเพียงคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สิหมดเพียงเท่านี้เนาะทุกคนบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย